รับอะไรดีคะคุณลูกค้า
เอาปลาค่ะ
เอาปลาทอดใช่ไหมคะปลาทอดหรือปลาย่างคะ
ค่ะ ปลาทอดค่ะ
ปลาทอดค่ะทำการหั่นก่อนนะคะ ในมีดไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะ
ออกไหมแม่
ออกค่ะแป๊บนึงนะคะสักครู่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตโอ้โหกระเด้งกระเด็นเลยขอปิดปลาก่อนค่ะ เรียบร้อยค่ะขอปิดปลาสักครู่นะคะขอปิดปลาแป๊บนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะสับค่ะ เรียบร้อยนะคะสักครู่นะคะสักครู่นะคะขออนุญาตหั่นปลาแป๊บนึงค่ะ
นี่อะไรอ่ะแม่
ทำการย่างค่ะย่างค่ะทำปลาทอดนะคะเดี๋ยวขออนุญาตรอสักครู่นะคะ โอ้โหหม้อหม้อเริ่มเดือดแล้วค่ะหม้อเริ่มเดือดแล้วโอ้โหมันร้อนมากเลยนะมันร้อนมากสักครู่นะคะสักครู่นะคะโอ้โหแตะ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 ไม่ได้เลยค่ะแตะไม่ได้ค่ะ ขอปลาแป๊บค่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ยปลาปลากระเด็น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 โอ้ยปลากระเด็นปลากระเด็น เอาสุกหรือไม่สุกคะ
เอาสุกค่ะ
เอาสุกนะคะโอเคเอาแบบเกรียมดำไหม
ไม่เอาค่ะ
เอาเอาพอดีใช่ไหมคะโอเคเอาไก่ย่างเหรอคะโอเคได้ค่ะเดี๋ยวไก่ย่างทำไก่ย่างให้นะคะเดี๋ยวขออนุญาต
ไม่ไก่ไม่ค่ะ ค่ะ อันนี้อะไรจ๊ะ
ผ่าก่อนนะคะผ่าก่อนสักครู่นะคะ สักครู่ค่ะสักครู่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำการเลาะตูดไก่แป๊บนึงนะคะ กรีดตูดไก่แป๊บนึงค่ะ ยัดค่ะยัด ยัดยัดเครื่องปรุง
เจอกระเจน
เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวต้องใช้เวลารอนิดนึงนะคะทำการเสียบเสียบไก่ก่อนนะคะโอ้โหทะลุตูดไก่เลยค่ะทะลุตูดไก่เลยค่ะคุณลูกค้ารอสักครู่ค่ะแป๊บนึงนะคะ โอ้โห รอสักครู่ค่ะ ควันกำลังขึ้นเลยค่ะแป๊บนึงนะคะขออนุญาตปรุงก่อนนะคะ
ถูกไหมอะคะ
คุณลูกค้ารอสักครู่ค่ะ
อันนี้โดนจับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลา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 สุกแล้วค่ะปลาสุกแล้ว โอ้โอ้ร้อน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  โอ้มาแล้ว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  โอ้ โอ้โอ้โอ้มันร้อน
มันแบบนี้แน่เลย
สักครู่ค่ะสักครู่ค่ะโอ้ ปลามาแล้วค่ะปลามาแล้วค่ะ
น่ากินจัง
แป๊บนึงค่ะขอปิดเตาก่อนค่ะ ปลา
จัง
เอาเอาอะไรบ้างคะแซลมอน
ไส้กรอกไส้กรอก
ไส้กรอกนะคะเอาปีกไก่ด้วยไหมคะ ปีกไก่ด้วยนะคะโอเคค่ะรอแป๊บนึงนะคะ ควันควันมาไหมคะเห็นควันไหมคะ
เห็นค่ะ
มีควันด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะมีควันด้วยโอ้โหปีกควันหนึ่ง รอแป๊บนะคะ
มาบอกแรกกันจะบอกมาบอกแรกกันจะบอก
โอ้โหร้อนร้อนร้อน รอสักครู่ค่ะรอปิ้งก่อนค่ะรอปิ้ง
มาบอกแรกกันจะบอก
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
มาบอก มาบอก มาบอกมาบอกมาบอก
พร้อมทานแล้วค่ะคุณลูกค้า
น่ากินจัง
เชิญเลยค่ะ
นี่น้ำ
ยำยำยำ
หมดแล้วค่ะ
โอเคค่ะวางไว้ที่ค้างหมดแล้วก็วางไว้ทานอย่างอื่นต่อเลยค่ะ
หยอด
ยำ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 เป็นไงคะรสชาติแซ่บแซ่บอีหลีไหมคะ
งาม
แซ่บอีหลีไหมคะ
เจ็บค่ะ
แซ่บอีหลีเลยเนาะ
งาม
อีหลีไหมอีหลีไหม
อิลีค่ะ
อีหลีเลยโอเคอืม
งาม
นี่อะไรไข่เค็ม
อ่ำไข่เค็ม
ค่ะอะไรคะ
งาม
ไส้กรอกค่ะแล้วนั่นเลยคะปีกไก่ โอเคแซ่บแซ่บเวอร์
ยำ เจ็บแม่